Pixel Sketch part ที่หก สวัสดีครับ ช่วงเวลาเย็นแดดอ่อนๆแบบนี้เกม Pixel Painter เขาอัปเดตอีกแล้วฮะทุกคน อัปเดตในครั้งนี้นะฮะเขาก็แก้บั๊กนะครับผม จากก่อนหน้านี้ที่เราเวลาวาดเพื่อนข้างๆ ภาพจะไม่แสดงโชว์นะฮะ แต่ครั้งนี้เขาก็แก้บั๊กให้มันมองเห็นได้แล้วนะครับผม ให้สามารถดูได้แบบ smooth แล้วด้วย อันที่จริงเขาก็แก้บั๊กสักพักแล้วนะฮะ แต่ว่าผมเพิ่งได้มีโอกาสกลับมาอัดนะฮะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วหายไปทั้งอาทิตย์เลย ป่วยนะครับผม ต้องพักรักษาตัวตอนนี้ก็ยังไม่หายดีหรอกฮะ แต่ว่าอาการดีขึ้นแล้วเลยมาอัด ก็ถ้าหากว่าเสียงผมมันจากที่ดูป่วยๆอยู่แล้ว ดูป่วยกว่าเดิมก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ คือเสียงยังกลับมาไม่เต็มร้อยนะฮะตอนนี้ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ทุกคนน่าจะรู้จักชื่อคลิปหรือว่าปกคลิปแล้ว เราจะมาวาดอะไรที่มันง่ายๆ แล้วก็น่ารักกันนะครับผม นั่นก็คือวาดทุกอย่างให้เป็นคาปิบาร่ากันนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่เราจะมาเริ่มกัน ขอขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกาแฟจากร้านเราด้วยนะครับผม และนี่คือสิ่งที่เขาอัปเดตมานะฮะ ก็คือเรามองเห็นแล้วเพื่อนข้างๆ จากที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็นภาพวับๆเนาะ แต่ตอนนี้คือมัน smooth ขึ้นแล้ว เวลาผู้เล่นวาดมันก็จะขึ้นเส้นให้เราเห็นทันทีเลยนะฮะ โอเคฮะ เราได้ห้องแล้ว โจทย์แรก ธรรมชาติ เราจะมาวาดคาปิบาร่าที่อยู่กลางดงธรรมชาติกันนะครับผม ผมวาดประมาณนี้ละกันนะฮะ คาปิบาร่ากำลังนั่งกลางทุ่งหญ้ากลางธรรมชาตินะครับผม เอาประมาณนี้ดีกว่า สไตล์เราเนาะ มาแล้วหน้าโหวตใหม่ ทะแดน <laughs> คาปิบาร่าเรา เอ่อ ให้ภาพไหนดีผมให้ภาพนี้ ให้ภาพนี้ด้วยอะไรเนี่ย เออใครอะ <laughs> ไอ้นี่ เอ่อ ตกปลาปะใช่ไหม <laughs> ผมดูไม่ออกนะ แต่ว่าโหวตก่อนดีกว่า ให้ภาพนี้นะฮะ สวยมาก แล้วก็ภาพนี้ออกแนว art art หน่อย ให้ไปด้วย มาแล้ว เราจะสู้สองภาพนี้ได้ไหมเนี่ย เราต้องให้เขานะครับผม เพราะว่าสวยจริง ธรรมชาติ และนี่คือผู้ชนะของเรานะฮะ ส้มตำพริกสองเม็ดวัตเตอร์ นี่ชื่ออะไรเนี่ย โจทย์ที่สอง เวน เวนนี่คือเวนยังไงแบบ <laughs> เวนยังไง <laughs> โอเคฮะ ได้ประมาณนี้เวน <laughs> ผมไม่รู้จะวาดยังไงก็เลยแบบวาดมีมมีมไปเลยแล้วกันนะ เอาประมาณนี้แล้วกัน เอาประมาณนี้ ไหน ขอดูเวรของแต่ละคนหน่อย เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวมันเวรนี้เหรอ เอ๊ะ <laughs> หรือว่าเราวาดผิด ตอนนี้ผมไม่รู้แล้วนะว่ามันคือเวรไหน เอาเป็นว่าเราจะให้หัวใจเฉพาะภาพที่เราชอบแล้วกันนะ ให้น้องผีนะฮะ นี่ โอเค เหลือสองภาพ ให้ภาพนี้ อันนี้คือคาปิบาร่าเวน และคาปิบาร่าเวนเราชนะนะครับผม ดูทำหน้า มากันที่โจทย์สุดท้าย แฮมเบอร์เกอร์ขนลู่วิ่ง อะไรคือแฮมเบอร์เกอร์ขนลู่วิ่ง แฮมเบอร์เกอร์กำลังยกลู่วิ่งอยู่เหรอ ผมต้อง <laughs> ผมต้องวาดยังไง เออเราเน้นฮาฮาอีกสักรูปละกันนะครับผม อืมระหว่างที่ผมกำลังวาดภาพนี้นะฮะก็มีคำถามมากมายนะครับผมลอยอยู่ในหัวผมว่าขนทำไม <laughs> มัน มันจะขนลู่วิ่งทำไม แล้วแฮมเบอร์เกอร์ขนลู่วิ่ง what the <laughs> เล่นเอาอาการป่วยกำเริบเลยอยากจะรู้จริงๆว่าใครมันตั้งโจทย์ขนลู่วิ่ง <laughs> เบอร์เกอร์ โอเคให้ให้ ให้หมดเลยนะคือผมไม่รู้จริงๆโจทย์เอียงเดี๋ยว นี่มันเรานี่ <laughs> อันนี้น่ารักเออผมผมให้หมดเลยนะฮะโอ้ อันนี้เท่นะเนี่ยมีนามปากกาด้วยนะครับแฮมเบอร์เกอร์บนลู่วิ่งกับแฮมเบอร์เกอร์คาปิบาร่าขนลู่วิ่ง และเราชนะกับโจทย์อะไรแบบนี้เหรอเนี่ย <laughs> เสียงหายก็เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับสามภาพที่ผมวาดออกมาก็หวังว่าคงจะชอบคาปิบาร่าที่ผมวาดออกมาทั้งสามภาพกันนะฮะและสำหรับคลิปหน้าไม่ได้เลยต้อง spoil กันหน่อยนะฮะคลิปหน้าเตรียมตัวรับชมกับน้องหมูเด้งได้เลยบางคนอาจจะไม่รู้จักอะไรคือหมูเด้ง เรา spoil ไว้แค่นี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม